ก็สวัสดีครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับเนาะ กับบ่าว Hin Channel มื้อนี้บ่าว Hin Channel ก็สิพามาเฮ็ดต้มปลากระดี่นะครับ ใส่บักขามเปียกแซ่บๆนะครับเนาะ มื้อนี้บ่าว Hin Channel ก็บ่ได้มีหยังหลายนะครับ หลังเลิกงานมาผมก็พามาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำแบบอีสานบ้านเราบ้านเรานะครับเนาะ พอทางพ่อทางแม่เพิ่นพาเฮ็ดกินนะครับเนาะ มื้อนี้บ่าว Hin Channel ก็ได้เมนูเด็ดก็คือปลากระดี่นะครับเนาะ ที่ไปใส่มานะครับ บ่าว Hin Channel ก็เลยนำมาปรุงเป็นอาหารนะครับเนาะ โดยที่บ่ได้เสียเงินจักบาทนะครับเนาะ ก็ไปใส่กุ้งมาก็เลยได้ปลากระดี่นะครับ บ่าว Hin Channel ก็เลยนึกเมนูไอเดียออกนะครับ นั่นก็คือเมนูต้มส้มปลากระดี่นะครับเนาะ โดยใส่บักขามเปียกนะครับ พอเฮ็ดออกมาแล้วหน้าตาก็สิเป็นประมาณนี้นะครับ เป็นจั่งใดพี่น้อง เป็นตากินบ่ มาเด้อครับ มากินนำกันเนาะครับเนาะ